มาแต่ไสอีกคนนึงเดี๋ยวเตรียมข้าวไว้เขากินหน่อยเด้อยังไม่กินข้าวใช่ไหม
ครับ
หนึ่งชีวิตมาแต่ไซอีกผมก็สงสารเขาสวัสดีครับ FC ผมครับ ชายลองดูซุ่มไปผมแบกกระเป๋ามาปานว่าหมองนี่เป็นมูลนิธิเอารถมา เอามา เดี๋ยวมานี่เลยเดี๋ยวกระเป๋ามานั่งเนี่ยมานั่งข้างกัน
อ่าครับผม ผมเคยมาทีแล้วจำผมได้ปะ
จำไม่ได้เลยมาจากไหนนี่
จากเดชครับ
ฮะ
จากเดชอุดมครับ
กินข้าวมายัง
ยังครับ
ฮะ
ยังครับ
ยัง ไม่กินมาเหรอ ฮะ
ยังครับ
จตุพงษ์ไพบูลย์ กุดประทายเดชอุดมเอาคนเดช
ผมเคยมีภรรยาที่นี่ครับ
ฮะถอดหมวกเลยไหมดูใบหน้าหน่อย
ใช่ครับ
มาทำอะไรเป็นยังไง
ก็ผมติดตามในเพจ เลยอยากมาทำงานนะครับ
งานอะไรอ่ะ
แล้วแต่ที่นี่ผมเลี้ยงไก่เคยเพาะไก่ชนนะ
ไม่มีงาน
ทำได้ทุกอย่างครับ
ไม่มีงานเลยตอนนี้
พูดถึงทำได้ทุกอย่างแบบหลายอย่าง
ไม่ไปสมัครแถวเดชอุดมมั้ย
มันจบป .6 ครับ
ฮะ
ผมจบแค่ป .6
งานเยอะแยะ
ครับผมเลยว่า เคยมาทีแล้วที่นี่
ฮะ
เคยมาทีแล้วอยาก ผมชื่นชมนะอยากมาร่วมงานครับ ชื่นชมติดตามในเพจครับ
เคยทำงานอะไรมา
ผมเคยจับไก่ในฟาร์มแล้วเพาะไก่ขายครับเพาะไก่ชนแล้วทำกับข้าว ทำได้หลายอย่างทำได้หมดเลยครับ
ก่อนหน้านี้ไปอยู่ไหนมา
ฮะ
เดี๋ยวค่อยกินข้าวเดี๋ยวให้กินให้แม่บ้านเขาข้าวกินนะ
ครับไม่เป็นไร ครับผมไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้ ผมกินผมหิวข้าวผมยังไม่กินข้าวเช้า
ไม่เป็นไรผมไม่รบกวน เพิ่งเดินทางบอกลูกสาวเดี๋ยวมานี่ไง
ฮะ
บอกลูกสาวเดี๋ยวมาทำงานที่นี่
อะไรนะ
บอกลูกสาวว่าจะตั้งใจมาที่นี่ไง
ลูกสาวอยู่ไหนครับ
อยู่เดชครับอยู่ทำโรงพยาบาลเดช
อยู่เด็ด เหรอ ตั้งใจจะมานี่
ครับผมเคยมาทีแล้วดูได้ครับ
กระเป๋าอะไรบ้าง มาทีแล้วยังไง
ตอนนั้นมากับโต้งอยู่ตอนนั้น
แล้วได้ทำงานไหม
ไม่รู้สึกไม่ได้แล้วผมกลับแล้วใครพาผมขึ้นรถกลับตอน
ได้เจอผมไหมลอง
เจอที่เจอที่นั่นแล้วเจอคุณแม่ใหญ่คุณแม่ผม ผมตามในเพจนะชื่นชม
ครับ
ผมชอบแบบดูแล้วแบบไงดูแบบเป็นครอบครัวดูพี่เป็นน้องดีนะการดูแลการปกครอง
เอ็ม มีมาเป็นสายอีกคนนึงเดี๋ยวเตรียมข้าวไว้เขากินหน่อยเด้อ ยังไม่กินข้าวใช่ไหม
ครับครับ
วันนี้ลูก
แผ่นดินครับไปก่อน
เมาน้ำขวดหนึ่งมาให้คุณอากินหน่อยลูกไป
ผม
คนเก่ง
เป็นคนนครนายกไงผมเคย
อ๋อคนนครนายกเนาะ
ครับผม
เอามาเอามาให้คุณอาแก้วขวดหนึ่งนะลูกเด้อ อันนี้ก็มาได้ใส่อีกจากนครสวรรค์
ใช่ผมดูผมติดตามอยู่ครับ
อ่ะเอาไปให้คุณอาลูกให้กับมือเลยไป
ขอบคุณมากนะครับโอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับเก่งครับครับ
ก็ตอนนี้เบื้องต้นยังไม่มีงานอะไรเนาะก็เดี๋ยวผมพิจารณาให้ว่าแบบไหนอย่างไร
ครับผมทำได้หมดแหละพอแค่แบบมีที่อยู่มีข้าวกินพอนะเพราะตอนผมมาอาศัยลูกอยู่ครับ
ผมว่าใส่ลูกอยู่เดชนะ
ครับลูกทำงานทำความสะอาดอยู่โรงพยาบาล ชื่นชมผมติดตามมานานแล้วครับ เคยมาทีแล้ว
ครับ
เห็นว่าดูแลลูกน้องแบบเป็นพี่เป็นน้องดีแบบเป็นครอบครัวดีนะ กันเองดีนะ
เหนื่อยมาทุกวันไม่รู้ทำใคร ตัดยงตัดหญ้าเป็นเปล่าวะ
เป็นครับได้หมดทุกอย่าง
ฮะ
ทำได้หมดครับ
ผมได้หมดขอแค่มีที่อยู่ที่กินเนาะ
ครับครับครับ
แต่เป็นว่าเดี๋ยวครับ
ทดลองงานได้ครับ
ผมให้โอกาสแล้วกัน อยู่ได้ก็อยู่เด้ออยู่ไม่ได้ก็ไปแล้วกันแต่ผมก็ดู
ครับขอบคุณมาก ครับครับ
เงินทองผมก็
ไม่
ดูแลแล้วแหละถ้าทำงานให้อ่ะ
ไม่ครับครับครับไม่มีอะไร
แต่ถ้ามาแล้วมานอนเฉยๆก็ไป
คือมาทดลองงานครับตั้งใจมาโดยเฉพาะครับทำกับข้าวผมก็ทำเป็นนะถ้าเห็นว่าเปิดร้านนั่งร้านอาหาร มีแพมีอะไร
งั้นเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวก็จะให้ลงไปดูเรื่องฟาร์มไก่ชน
ผมเพาะไก่ขายอยู่ครับเมื่อก่อนของน้ำไม่พีพัฒน์ก็อยู่นั่น เพาะไก่ชนขายครับ
ครับก็หนึ่งอีกหนึ่งมาแต่ไซอีกครับก็เดี๋ยวผมให้โอกาสนะครับให้ที่กินที่อยู่ที่นอนและก็ให้งานทำ จะอยู่ได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็เพิ่งไปภารกิจมากลับมา
ทดสอบงานดูครับ
ก็ มารถอะไรวะเนี่ย
นั่งสามล้อเข้ามา
โอ้โห
โอ้ย
แล้วรู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่นี่
ฮะผมเคยมาทีไง
แล้วคิดว่ามาเลยจะได้เจอผมเหรอ
ไม่รู้ครับกะมานั่งรอแล้วครับ
ถ้าไม่เจอล่ะ
กะนั่งรอดูตั้งใจ
โอ้โห ถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่ได้เจอผม
ครับตั้งใจครับเคยมาทีแล้วครับชื่นชมในทางง่ายผมเห็นดูแลลูกน้องแบบเหมือนว่าเป็นพี่เป็นน้องคนในครอบครัวที่ชมชอบ
ปกติ ปกติผมจะอยู่ที่ วิ่งไปวิ่งมาทั้งโรงแรมรีสอร์ททั้งคาเฟ่ทั้งแพทั้ง
อ่า แพรใช่ครับ
จอห์นนี่แซบเปิดใหม่นะครับ
นั่นแหละผมติดตามอยู่ครับ
มาแล้ว ก็ มาได้เจอผมนะเอา ปกติเป็นคนพูดมากใช่ไหม
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับ
พูดมากไหม
นอกคนสนิทเป็นคนแบบ
เหมือนพูดไม่หยุดเลย
เป็นคนสนิทครับ เหล้ายาไม่มีครับตรวจได้
กินเหล้ากินยาเปล่า
ไม่ครับตรวจดูได้ครับ
เหรอ ยาเสพติดล่ะ
ไม่ครับตรวจดูได้ครับ
มีประวัติต้องโทษไหม
เคยครับผมเคยติดไปติดคุกครับรับแทนภรรยาคดียาครับ
ค ดียา
ครับผมเมื่อตอนปี62ครับรับแทนภรรยาครับ
เอายืนขึ้นยืนขึ้น
เสียละ
เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวไป
ขอบคุณมาก
ก็เดี๋ยว ไปด้านหลังฟาร์ม เดี๋ยวจะมอบหมาย
ครับ
เดินไปรอผมที่สตูดิโอ
ตรงไหนครับ
เนี่ยแหละได้ค่ายเพลงอ่ะป้ายค่ายเพลงอ่ะ ไปรออยู่โน่นเดี๋ยวจะบอกให้ทำอะไรเด้อ
ครับผมครับ
ครับก็หนึ่งชีวิตที่มาแต่ไซอีกนะครับ ผมก็สงสารเขานะครับโชคดีนะมาได้เจอผม ผมก็เพิ่งมาจากภารกิจที่อำเภอศรีเมืองใหม่ไปภารกิจมา ก็เลยได้หิวข้าวจัดครับผมยังไม่ได้กินข้าวเช้า ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็น นะครับเพิ่งได้กินข้าวเช้านะครับ มัวแต่ทำงาน ก็เดี๋ยวส่วนข้าวปลาเดี๋ยวผมให้แม่บ้านที่มาแต่ไซอีกคืออีกคน ทำให้เขากินนะครับเดี๋ยวมีลูกน้องที่ฟาร์มซุ้มไก่ฟาร์มควายด้านหลังดูแล ก็ดูแลกันไปชีวิตมนุษย์เขาไม่เดือดร้อนเขาคงไม่มาหาผมหรอกครับ ก็เข้าใจว่าคงจะลำบากมาหางานทำหาที่กินที่อยู่นะครับก็จะลองให้โอกาสดูอีกที ส่วนบัตรประชาชนก็อยู่นี่ก็อยู่ผมจะเก็บไว้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศขอเป็นกำลังใจทุกท่าน ร่ำรวยสุขภาพร่างกายครับมีโอกาสมาเที่ยวล่องแพผมมาพักรีสอร์ทผมที่อำเภอสิรินธรนะครับโทร 0627034759 หรือจะมาทานข้าวที่ร้านจอนนี่แซบในตัวจังหวัดนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ